จะมันเป็นดอกเลย
เป็นดอกข้างบ่ทันได้อยู่
<laughs>
โอ้เป็นดอกบ่ได้เลยน่ะ เนื้อตีนตัวน่ะ อันนี้พี่น้องเนาะ เปิดคลิปเปิดพามายามช่วงค่ำยามแลง ไปผู้ หดผักขุดมีแล้วเลยเนาะ หดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ว่าไปหาตัด ข้ามทั่ว ไปแล้วงบไปเลย พี่น้องเอ้ย ตัดอยู่ใช่น่ะ หึ ไปตัดไก่แท้น่ะ เหี่ยวไหมนี่บ่ได้บ่นี่ ตัดอยู่ใช่น่ะ ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซี เบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยยามช่วงค่ำยามแลง มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตหมองเฮือนน้องพร้อมคือเก่า พอดีลุงหนวดตอนแรกว่าสิไปทางบ้านอัน นากระปงพี่น้องเนาะว่าสิไปหาทาง น้องจ้อยแม่ห้างลูก เอ้ย แม่ห้างน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่ได้ไปซับมื้อนี้เพราะว่า มื้อเช้านี่ลุงหนวดเฮ็ดรถเพื่อแล้ว ก็เลยมันแดดสวยนี่พี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเพราะรถ เบรกรถต่ำตอมันคด มันคดแขนมันคดแล้วมันเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ยมันดัดยากมื้อเช้านี่ก็เลยสวย ลุงหนวดก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้น่าจะเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นน่าจะไป ถ่าย ทำอัปเดตให้ทางพี่น้องที่ได้เบิ่งได้ชมกันอีกรอบเนาะ ความเป็นอยู่วิถีชีวิตของน้องจอยเพิ่นว่าเป็น อยู่จังใดเป็นกินจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นก็ได้เห็นก็น่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ละ กับ นางเอกก่อนพี่น้องเอ้ย นางเอกหาตัดไม้ข้างทั่ว มันก็ใช่จะข้างบุ
ตัดจังไดนี่
ยังจะผ้าเป็นตาสิพลิกเถอะ
ฮะ
เออเนี่ยบ่เข้าบ่ออกเลยผ้า <laughs> บ่ได้คิดว่า
สบายดีเด้อ
โดย สอบบ่คักปานนั้นบ่ เฮ็ดข้าวของทั่วไปสิสอบเกี้ยง มันสอบออกแต่พอ นั่นซื่อพอเป็นให้มันเป็นกิ่งเป็นหยังมันจับ เฮ้ยเยิ่มนั่นแหละ ผ้าอันเข้าๆกว่านี้ก็บ่มีบ่
ค่ะ ไม่โตก็แบบนี้
มีแต่แบบนี้ หลักหนึ่ง คือบอกเฮียไปให้บ้าน
ทำไมผมมาตัดอะไร
มันเป็นหยัง
มันสั้น
ฮะ เพิ่นให้บ่
มันก็ไม่ได้หายหรอก แต่มันเป็นตัด
เออ เป็นตัดติ เหี่ยวไม้ไผ่แล้ว จั่งจะกรีดข้างมันจะง่าย เสียบลง เสียบลงเลย ถ้าจะต้องยามอยู่หมูแตนเนาะ
ยามใดก็มีแตน
ฮะ โอ้
เดือนหนึ่งมีแตน
เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 พู้นแหล้ว แตน ช่วงนี้มันห่างมาแล้ว
เดือนอย่างตอนตาตัดคือ
เดือน 10 บ่ เดือน 10 เนาะ ตอนให้โตไปจอดจูดต่อนั่นเดือน 11
เอ็ด
เออ
วันละ 10 นี่เนาะ
เดือน 11 ตอนให้โตไปจูดต่อในหม่องข้างเพิงนะ ในนาตัวนะ โอ้ กงยางเนาะ มีแต่กกใหญ่ๆ นี่ก็
ค่ะ ตอนนี้คือลืมว่าลูกค้าไม่มาเลย
ฮะ
ขานี่
เป็นได้ไง
มันบ่เข้า
บ่เข้าแล้ว บ่พากันพ่น
<laughs>
อึบ
ตัดสินยังบ่ขาดเลย
ตัดสินยังบ่ขาด ตัดสินยังบ่ขาดแบบใด
อ้าว บ่เข้าเลย
บ่ ตัดสินยังบ่ขาดนี่ นึกว่าเป็นคดีความนะ โอ้ หมุนไปพุ่นเลยบ่เนี่ย เอาบ่ไปแล้วมันเลยผู้ เฮ็ด ปลูกหมากถั่วก็สองรอบยังบ่ได้กินนำจักเทื่อ นี่เหี่ยว เหี่ยวไม้นี่เลย เหี่ยวไม้ไผ่อันนี้ มันสีนั่นแท้ อันนี้
ไม้กระเจ้าได้มันลุง
ไม้กระเจ้าบ่นี่ อันนี้สมมุติไม้กระเจ้าบ่ซั่น
ไม่ธรรมดาเด้
โอ้ ไม้ธรรมดา เออ ไม้ยางหลายเนาะ อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ป้า นี่กกใหญ่ ไม้โยงสูงกว่าไม้ยางเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย ตอไม้ก็ยัง ไม้ดอนๆ ไม้ขะโยงคือไม้แดงวะ
ไม้แดง
ไม้แดงบ่น่ะ เออ กกตัวนี้มันหักบ่น่ะ กกอันนี้ ไม้น่ะหักบ่ คือว่ามันบัก มันล้มบ่น่ะ มันบวมเนาะ เป็นหยังอะ อันนี้ให้น้าไปตู้เลยเนาะ แต่ว่านี่คือน้ำออกตลอดเนาะ ในห้อง ในหม่องอันนี้ ปลายาวกะ ทางหมอกายขวบมานี่
น้ำบ่อ
มีบกอยู่บ่ ยามแล้ง ยามมันเดือน 5 บกดิ
บก
มักไม้ทับกันอันนี้ เอาจักก้านสิพอเลย จักลำ
หลายเติบเลย
หลายเติบ เนี่ยนะ เออ อ้าวใหญ่แมงมุม เออเต็มหน้าเลยเหรอ
หนัง
ใหญ่แมงมุม ดอนนี่มีเครือกระปอกป่ะ
เครือกระปอก
แม่น
จังได๋เครือกระปอก
บ่จักเครือกระปอก
โดย
เออ จักสิบอกจังได๋เด้อเอากับตัวบ่จัก จักกระบอก ฮะ ไปมัดหัว
เครือกระปอกเครือยะนางหั่นบ่
เอาเพิ่นฉีกเอาแน่
เออมันบ่มี
บ่มี
อยู่ทางมา คือไม่
ทางในเป็นตู้เห็นบ่ ดอนเฮาไปขุดกระปูสิหลายอยู่เนาะ
แม่นไม่
หลายกับดอนนะ
พอเลยลุงเอ้ย
ฮะ พอละ ไปซะ
พอมื้อไหม
ไปซะ พอได้เลยว่ะ เออ
คือจังไหน
ปลูกถั่วสองเทื่อยังบ่ได้กินเลย มาสิถือผ้าให้จ้ะ ใช่นะเบิ่งเนาะเดี๋ยวเบิ่งเฮา
ฮัลโหล คุมเนาะ
ฮะ
อันนั้นหัว
จังแล้ว
กำลังจะนับจะคุมเลย
โตเป็นคนขุดเองมันติ
นอน ลืม
ลืมไปนับบ่คิ้ว
นับก็ไม่ได้
ซักใหม่ซักใจก่อน เสียงยังน่ะ เสียงนกกับเสียงกระแต
เสียงนก
นกวะ
เสียงนก
ฮะ หัวยังอะ
คิดจะหัว
คิดจากหัว คุมพี่ตรงพี่กับพี่ละ เอาจุ่มนี่เอาเป็นเหี้ยวไม้ไผ่ไปซักใส่ก็ได้ ให้มันเป็นนั่นคืออันเดียวไปเลย แหลมบัดนี้ ไม้ยังคือเป็นยาง
จึกไม้ยัง ยางบอก แม่นบ่ลูก
ทางบ้านเขาเอิ้นน่ะเอิ้นไม้ กกน้ำม่วง มันสิเป็นยาง
เป็นยาง
สิเฮาสิขูดเอาเปลือกมันน่ะไป ปั้นเฮ็ดตังติดแมงจักจั่น
อันนี้นะ
แม่น
น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสก็นะ
ฮะ ยัง
ล้างน้ำปั่น
ล้างน้ำปั่น
ล้างเครื่องปั่น
ล้างแล้วขี้ฝุ่น ขาย น้ำปั่นบ่ อึบ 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 ลูกแหวนมาพันมือลูก แม่งอีก โอ้ย เล่นบักหัว
แลมแล้วนะลุงเนาะ
ฟันจึกๆลงไปแล้วก็เสียบจุ้ยลงก็แล้วแหลม
แลมตึงเลยเอ้ยเอ้ย
อืม
คือว่าแล้วนะ
หืม
จ้ะ
อืม
มา
อืม
กันแล้ว ยังคือได้เดี๋ยวเลย
หืม สบายแต่คือเนาะ สบายอยู่คือเดี๋ยวนี้ เออสบายแล้วเอ๊ะบ่ได้เฮ็ดหยัง คำเฮ็ดกับคำใช้ก็บอกว่าเจ็บรถ อืม
แม่นเลยลุงเอ้ย
อืม มันใช่มีแต่ว่าเจ็บรถเดี๋ยวนี้ ก็เลย รอดไปเลย แล้วก็ <laughs> เฮ็ดใส่หรือเป็นข้ออ้างโลดเดี๋ยวนี้เจ็บรถ
ผักจนเราไม่ได้หดเท่าเดี๋ยวดี
ฮะ
ผักจนเท่าผักไง ไงก็เราไม่ได้หด
เออ
เอาเดี๋ยวช่วงมันเห็ดมาได้
<laughs>
มาได้เอา
อืมเฮ็ดผู้เดียวเลยช่วงนี้ อืม นักเอาเบาสู่เลยติ แค่นั้นเอาเบาสู่ได้หักเครือหมักทั่วเครือจะถ่วมหัว ยังทันเฮ็ดข้างอยู่
จังไม่ได้คือคิดเจียว
อืม เอะอั
ไปเสียบ
นเฮ็ดงวดที่แล้วนี่ ได้กินจักหน่อยมา
ได้กินหลายน้อยอยู่
บ่
ได้ฉันดูมาทันกินนะ
เออเฮาบ่เห็นเฮาว่ามันเป็นตอนใด
มันมากเยอะได้ลุงแต่ว่ามันเป็นแมง
บ่ อืม เพี้ยเกินเพี้ย อืม
แมนเยอะ ใช้ช่องหรือใส่อันหนึ่งลูก อันนี้
อันหนึ่งก็ได้ แล้วก็เวลามันยาวแล้วก็เอาหยิบมือมาใส่มันเพื่อขึ้น แล้วก็เอาเชือก มาดึง ที่จริงนั่นคำว่าอยากใช้เชือกก็คือว่าแล้วเอางาไม้เป็นแนงคืองาไม้จากไผ่นี่ เขาตัดให้ใบมันหล่น มาเสียบใส่เสียบใส่มือมันก็จะเกาะขึ้นอีกมัน เขาก็บ่ได้ยาก ใส่เชือกอะนะ นี่เป็นคอกหมูเนาะมันก็ได้ งาม บ่ได้พอได้ไหมตัวนี้
พอแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า 10 11
คือตัวผู้
ใช่
หนอนสวนนั่นได้มันนั่นน่ะ เดี๋ยวจะกันนี่ จะคุ้ม
เจ็ดแปดเก้า
ไผหดนี่ แม่ เออ แม่เดี๋ยว โอ้ ตัวนั้นตัวหดหดแล้วหรือบ่น่ะ
เลย
เอ้ายังบ่หดบ่ซั่น
มือผักมือไม่ได้ผักเลยลูก
ฮะ มือพักมือบ่ได้พัก
มือหดมือไม่ได้หด
อืม
มาหด มานี่มือไม่ได้หดนี่
อืม เคยจะนางบ่น่ะ
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่นลูก
ฮะ
บ่แม่น
คือแท้
คือ
บ่ บ่ไง เออ
จับมันไม่แข็ง
คล้ายๆเนาะแต่บ่แม่น เสียงแบ่ไผวะ อ๋อแก้ๆอยู่ ได้ยินเสียงแบะให้ แบะโตค่ำมันก็ยังบ่ โอ้ แม่นบ่ แม่นบ่แบะโตบ่น่ะ
แม่น
ฮะ
แม่น
ยังบ่คลอดเนาะ
มันก็มันซื่อ
มันมาน มานเด้อ แต่ทันเคาะ สองโตไว้เนาะ สองหรือสามอะ
สาม
สามบ่
โตหนึ่งมัน โตน้อยๆ นี่ โตแม่ โตนั้นโตดำ โตใหญ่ โตอันหนึ่งมันเสีย
เสียบโตมันเปื่อยก่อนนะ เหลืออีกบ่กี่คุม ฮะ โอ้ เหลือจักคุมอะ สามสี่คุมบ่
เลยจะคุมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคุม เจ็ดคุมบ่
หนึ่ง สาม
เนี่ย เฮ็ด บ่ตัดมา บ่ตัดมา มันพอเลยกิน
ตัดเอา
เจ้าจะเอาหยังมานิ่งใช่ป่ะเนี่ย
ฮะ
จะเอาเชือกหยังมานิ่งใช่
จะเอาตัวนี้นะ
ฮะ เอาเป็นแดง
เป็นแดงนะ
เด้ เหี่ยวแบบสิ คือแบบสิ โอ้ มันดึงนี่เลยเหรอ
แบบนี้มาลุง แม่นบ่
เออ ปลายมันได้ทั้งปลายมัน เออ นั่นแหละ ไปเสียบใส่ตัวนี้ก็ได้นี่ เป็นกลางอะ บ่ต้องเฮ็ดอันนั้นมัน ที่จริงอะเอาแบบนี้เลย เอาไปเสียบใส่ เดี๋ยวเวลามือมันขึ้นน่ะมันสิไต่
แต่ว่าลุง
ฮะ
มันหกบ่
เอ้า มันก็หกแล้วข้าวถั่วเนาะ เออ เพราะฉะนั้นที่จริงมันต้องเฮ็ดแบบนี้ไปเลย บ่ต้องใช้เชือก ง่าย เสียบโลด เวลามือมันขึ้น มันก็สิจับไต่ไปตามนี่แหละ
ไก่เข้าผัก
โอ้ จะไปฮื้อเอานั่นไหม ไปฮื้อเอาจังหนา เอามันมาอีกดิ โอ้ มันจอมโพนนั่นน่ะ มันไก่กับเข้าแล้วบัดนี้ เออ โอ้ หาง่ายดีบัดนี้
มาลง ใส่คือเก่าเด้
เออ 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 ไผเฮ็ดนี่ล่ะตัวน่ะ
ฮะ
ไผเป็นคนเฮ็ดนี่
อันนั้น
เออ เออ โย โอ้ โย ไปมาพี้ ฮอดเฮาพี้
<sighs>
ฮะ
ยังบ่ได้
พอแล้ว พอแล้ว เอาตัวนี้ไปซักโลดนี่
<laughs> จังหวะ
ฮะ เฮ้ย สวนนี่ นี่เครือตัวนี้เห็นบ่นี่ นี่ ซุมนี่มันยาวๆ เนี่ย อันนี้ เออ นั่นแหละ เวลามือมันขึ้น เฮาบ่ต้องใส่ข้าง มือมันเกี่ยวใส่โลด เฮาเพื่อใส่โลดเลย โอ้ มื้ออื่นเฮ็ดอีก เฮ็ดอีกมื้ออื่นจังสิแล้ว โอ้โห เครื่องหมากแตงหมากเติงก็ทันได้เฮ็ด เออ เวลามือมันขึ้น ล้มทับบาดนี่ เสียบได้ได้น่ะ
เอ้ย แม่น้ำตาของฉันนะ
เออ
ใจให้ก็เวท หนึ่ง
อึบอึบ
อ้าว คือมันไม่อยู่ เบิร์นอ่านแล้วเว้ย
เออ
เยอะแล้วนะ
โอ้
ดอกเลยเลยลุง
ฮะ
จะมันเป็นดอกเลย
เป็นดอกข้างบ่ทันได้อยู่ โอ้ เป็นดอกบ่ได้เลยน่ะ
ใช่
เนื้อตีนตัวน่ะ
โอ้ จะเป็น เอ้า คือเป็นดอกมาแล้ว
เป็นแล้ว
โอ้ย ของจะได้กินแต่วันนี้แข่งกันเลยอยู่
เออ มื้อเฮ็ดข้างมันใหม่เด้อ เฮ็ดมันเบิดแล้วแล้วเด้อ มื้อเด้อ เออ
แต่มันบ่เป็นอะไรลุงเอ้ย
เป็นคนไปจัง
ก็บ่หอนเด้อ
จะเป็นคนปลูก เออ เนาะ นะ จ้ะนะ
เตี้ยจะเตี้ยทนเนาะ
เอาจ้ะ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งหมดก็สิขอจบคลิปไปเด้อ ทั้งน้องเพิ่นลำลาทั้งพี่น้อง FC เลยเด้อ บัดนี้เด้อ โดย ดีมีแฮงเด้อ พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้กับเมียงลายมาอัปเดตคือเก่าพี่น้องเนาะ ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ สบายดี